ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ลูกศิษย์รายนี้ท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยครั้งแรกได้รับคำแนะนำให้ย้ายที่อยู่ ซึ่งก็หาอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งครั้งนี้ได้บ้านฮวงจุ้ยสมดังความตั้งใจ ทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ประตู จริงๆแล้วทิศ SW1 เนี่ยช่องทั้งหมดเนี่ยค่ะได้ประมาณ 90 เซนแต่ว่ามันจะลงช่องหน้าต่างพอดีที่ 60เอ่อ54นะคะนะพี่นะนะค่ะ ถ้าจะได้ช่องหน้าต่างบานหนึ่งคือ 53 เซนค่ะอาจารย์ก็ใหญ่สวยอยู่
เต็มบานไหม
เอ่อ เต็มบานถือว่าเต็มบานค่ะเอ่อด้วยความที่ห้องนี้เป็นห้องที่รื้อรื้อห้องเล็กๆออกแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นโถงใหญ่หนึ่งโถงนะคะอาจารย์ เป็นโถงใหญ่เต็มอย่างนี้เลยเหมือนห้องวันนั้น ทีนี้ก็คือว่าสองเตียงที่วางไว้เนี่ยเตียงหนึ่งวาง NW เตียงหนึ่งวาง SE แต่ให้อาจารย์ดูก่อนว่าอาจารย์จะให้เขาอยู่เตียงเดียวหรือว่าจะแยกเตียงค่ะ เพราะเป็นหนึ่งกับสองเป็นเสือกับลิง
ต้องแยก
ค่ะ แยกค่ะ ทีนี้ผู้ชายสองให้งั้นผู้ชายสองให้นอนหกเลยนะคะ
อืม
อาจารย์
อืม
ค่ะสามหนึ่งห้านะคะ
อืม
ส่วนผู้หญิงหนึ่งอาจารย์ให้นอนสี่เลยไหมคะหนึ่งสามห้า
อืม
ทับภัยหกนิดหน่อยเอ่อถ้าวาง SE สองแล้วเอียงไปทาง SE หนึ่งมากกว่าได้ไหมคะ
แล้วมันเต็มเอสไหม
เรียง ได้เต็ม S สองได้เต็ม SE สองแต่ว่าจะล้นมาที่ SE สามกับ SE หนึ่งนิดหน่อยค่ะ SE สามเป็นภัยหกของเสือ หรือว่าอาจารย์จะแก้เอา
สู้
สู้นะคะค่ะ
อืม
ถ้าสู้ก็ค่ะ เอาวางพรมเหรียญหนึ่งหกแปดกับติดติดเหรียญมังกรแล้วกันนะคะ
อืม ห้องด้านหลังนี่ไม่ได้ตีทะลุใช่ไหม
ห้องด้านหลังไม่ได้ตีทะลุค่ะ ถูกแบ่งแบ่งห้องไว้เหมือนเดิม
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวต้องมาทำเพิ่มด้วยการ
กันกันประตู
กั้นห้อง
เหมือนงั้นกันรั่วไปเรื่อย
ค่ะ กันรั่ว
ก็ครัวยังอยู่ที่ W ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กันรั่วกันทะลุ ปิดครัวแล้วก็เข้าครัวข้างนอกค่ะ
อืม
โต๊ะอาหารอาจารย์จะให้ตำแหน่งไหนคะ
โต๊ะอาหารอ่ะ
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
มีไหมที่ไหมถึงจะไปเจอประตู
ใช่ค่ะ เจอประตูแล้วก็เบียดปลายเตียง
NE พื้นที่เยอะกว่า
NE พื้นที่เยอะกว่าแต่ว่าหนีบเหมือนกันนะ ต้องสู้
มันจะติด NE สาม
หรือว่าอาจารย์จะเอาหนึ่งสองสามคะภรรยาเสือหนึ่งเจ้าบ้านลิงสองมีสามว่างตอนนี้ไม่เอาเลย
ไม่เอา เอาตำแหน่งที่ดีที่สุด
มีเก้ากับแปดแปดนะคะ
แปดก็ อืม
ต่างคนต่างหันฉายบ่อยนะคะ
เออนาฬิกาสี่จุดสาม
ค่ะ
คุณขึ้นมาอยู่บนเนี้ยก็ดีแล้ว
ครับ
เพราะว่าบ้าน บ้านเดิมไม่ไหว
ครับ
ต่อให้มีแซกีเยอะแยะมากมาย เพราะว่า บ้านมันต่ำกว่าถนน มันเป็นข้อห้ามพลังที่ลงเขาเรียกว่าพลังลงหลุม พลังที่ลงหลุมเป็นพลังตาย เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่บ้างซึ่งอันเนี้ยเป็นรายละเอียดที่ต้องเข้าใจ เราถึงจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตำแหน่งเซฟอาจารย์จะให้
อืม
ข้างเตียงที่ NW1 หรือว่าจะให้วางที่ W1 ค่ะ ถ้ามีสองเซฟก็ต่างคนต่างตั้งที่หัวเตียงนะคะ จะได้ตำแหน่งขุนคลังพอดี
อืม
กาน้ำค่ะ
ร้านน้ำเออในครัวไม่มีตำแหน่งพิเศษ
ในครัวไม่มีตำแหน่งพิเศษ อืม
ใช้มาตรฐานนะห้าผี
ค่ะ
ลองดูลองดูว่าห้าผีไปเจริญได้ไหม
เอ่อ ต้องต้องต้องแก้นะคะ ถ้าจะถ้าจะเป็นห้าผีผู้ชายมันจะเป็น SE อะค่ะอาจารย์ ทีนี้มันจะมันจะอิงฝั่งเดียวกับที่หัวเตียงอิงอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นห้าผีผู้หญิงล่ะ
เป็นห้าผีผู้หญิงห้าผีผู้หญิงจะเป็น NE ค่ะ ได้ค่ะอาจารย์
เห็นดีก็ด้านหลังไม่
ค่ะ ห้อง
นี่ตอนนี้ตอนนี้กำลังทำเงินเยอะ ต้องหาเวลาให้ได้ก่อน
ค่ะ
กระต่าย
วันเวลากระต่ายค่ะ
อืมทำหินฟืน ใช้พรมแดงเปโตม
ค่ะ
ภาษาหนึ่งสี่หวนฉายสองหนึ่งทำพัดให้แต่ละคนด้วย
ค่ะ
ติดยันยุคเก้า ที่มาแปดสามเพชรอาถรรพ์หนึ่งเจ็ดดาวเรืองที่สามเก้าเลี้ยงปลาที่หก
น้ำยางเหมือนเดิมไหมคะ
อืมหนึ่งสองสามสี่เจ็ด
แล้ว
ทำไฟเก้าดาว
ไฟเก้า
ไฟเก้าดาว
ไฟเก้าดาว
ดาว
ไฟโยงตรงนั้นวัดเยอะ
มีมี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
SE อาจารย์ให้ไม้ประดับไหมคะ
ตำแหน่งชุนนะคะ
ไม้ประดับสิบ
ค่ะ หมูเต่าไก่ครบเลยนะคะ
อืมทำโซเชียลหนึ่งเจ็ดด้วย
โซเชียลหนึ่งเจ็ด
เชิญ
อยากทำอะ
อ๋อไลฟ์โอเคออนไลน์ไลฟ์ขายของ โอเคค่ะ ไลฟ์ขายของ
ออนไลน์ก็เพิ่มกลิ่นเสียง
ครับ
อ้าว จัดไป
ไม้แก่นแปดไม้น้ำเจ็ดเต่าคนเต่าบ้าน
คนเราบ้าง
ค่ะต่อคนต่อบ้าน
มรณะ
เมื่อกี้อาถรรพ์หนึ่งแล้ว
มี
แล้ว
หนึ่งกับเจ็ด
แล้วหินจื้อที่อาจารย์เคยบอกข้างบน
อะไรนะ
สิ อาจารย์สั่งไว้แต่เดิมอ่ะ อันนั้นทำเหมือนเดิม
หิน
เออยกมา
หินจื้อที่ไม่ไม่อาจารย์บอกว่าย้ายขึ้นบ้านใหม่ให้ทำที่วางหินจื้อ
จำได้ เพราะฉะนั้นตัวเองก็เอามาทำที่นี่ด้วย
อะไรของเดิมก็เอามาทำ
คือคืออย่างนี้ค่ะ ครั้งที่แล้วที่ตรวจห้องที่ไม่ผ่านเนี่ยอาจารย์เคยบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยสำหรับเจ้าบ้านนี้เนี่ย ให้วางก้อนหินหนึ่งก้อนที่ตำแหน่งจื้อทั้งสี่เขาก็ถามว่ายังต้องทำอยู่ไหมก็ทำสิอาจารย์สั่งไว้อะว่าถ้าวางบ้านใหม่ให้ทำหินหินขาวใช่ไหมคะ
ทำสิ
หินทอง
เอาหินสีทองโอเค
ตำแหน่งละตามตาม
อืม
หนึ่งก้อน
ตำแหน่งตามตำแหน่ง
แค่หนึ่งก้อนไม่ใช่เหรอคะอาจารย์ หรือว่าจะให้ตามทิศ
เอาก้อนเดียวพอ
หนึ่งก้อนหนึ่งหนึ่ง
ก้อนเดียว
ก้อนเดียวที่ชื่อ
ก้อนในหนึ่งจื้อ
จะเป็นชื่อ
สี่จื้อ อืม
เสือ
ขีดขาวมันเป็นปูรั่ว
สี ค่ะ
ฟ้าเขียว เขาเขียวฟ้า ทุ่งทองคำ ปึงเท้าปึงเท้าขนาน ประจัน
ค่ะ
กับประตูสวรรค์ ข้างปึงเท้าติดยันไฟ ฟ้าผ่าฟ้าผ่าแปดหก
ค่ะ ตำแหน่งวนใช้ค่ะ
วนฉายสองหนึ่งห้าเทพเจ้า สัญลักษณ์เงินทองแปดหก
ค่ะ
ตำแหน่งใครตำแหน่งมัน เต่ามังกรกองเงินกองทอง
มีสัญลักษณ์อะไรบ้างอยู่แปดมันก็อยู่แปดอะไรที่มันอยู่หกก็อยู่หกไง
หมูบนกองเงินกองทอง
ค่ะเหรียญราศี
แล้วก็ไก่
ครับ
ค่ะ ผู้เหลือง
ครับ
ไป
แขวน แขวนไว้ที่ผู้เลย เอ้ยแขวนไว้ที่ไก่เลย
อืม
ใช่ค่ะ ใช่
ก็
ใช่
ค่ะใช่
ก็เขาไปผู้เหลืองมาค่ะ ก็เลยบอกว่าให้ไก่วางอยู่ตรงไหนก็เอาผู้ไปวาง
เอามาคล้องที่ไก่
ค่ะ
รอนะ
ม่วง
ค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ
ปลายอ่าปลายเตียงผู้ชาย เฉียง
น่าทำดี
ปลายเตียงผู้หญิงคุณ
ครับ
ค่ะ
เยอะ
น้ำในครัวลากไปที่ W หนึ่ง
คุณใส่
เอาอะไรอีก
เอาอะไรอีกว่าไป
พอก่อนไหม
พอกันแล้วครับ
เอา
ซ้อมซ้อมก่อน
เอา
เออซ้อม
โชคโชคลาภหนูแทงหวยทุกวันเลยหนูอยากได้วันละหมื่น
ผีซิ้วไง
แทงที่ไหน
ผีเสื้อ
ทั้ง
อาถรรพ์
เขา
สอง
สาม
เขา
คนเลย
เดี๋ยว
เขา
คำนวณเอง
ถ้าถ้าไม่งั้นน่ะอาจารย์ใส่
อาถรรพ์สาม
อาถรรพ์สามไปด้วยเลยไหมคะ
เขาแทงหวยทุกวันค่ะ หวยอะไรของเธอเนี่ย
ฮานอยรอบห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุ่ม
อาถรรพ์สาม
วันไหนมีเราก็
ทดสอบ
เอางั้นเลยเหรอ
ค่ะอาจารย์วันนี้มีอีกคนนึงโผล่ขึ้นมาค่ะต้องหาเงินเลี้ยง
อื
อ๋อเหรอหกเดือนละ
ม
ยังไม่เพิ่งจะเกือบสองเดือนเองค่ะอาจารย์
อ๋อ
คลอดมังกรคลอดมังกร
congratulations ได้มังกรแล้วจ้า งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าอาถรรพ์สามก็
สามสาม
หนักแล้วถ้าถ้ายังไม่ทันจะทำถ้ายังไม่พร้อมจะทำอาถรรพ์สาม
ให้ให้ให้ใช้ยันสาไอ้นั่นนะอาถรรพ์สาม
อาถรรพ์สาม
ค่ะอาจารย์
ย้ายเคสทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อะไรนะ
ย้ายเคสให้มาหมด
อาถรรพ์ อาถรรพ์สามนี่ถ้ารวมกับกลิ่นเสียง รวมกับเต่ามังกรแล้วเนี่ย มันจะมีเงินเพิ่มติดกระเป๋าทุกวัน
อุ้ยสา
โอ้ย ไหนทำยังที่ห้องอ่ะ
แทงทุกวันเลยค่ะคนละมุม
ฮะ
แล้วเดี๋ยวซ้อมก่อน ซ้อมทำดูก่อน
อือฮึ
ทำดูก่อนติดปัญหาอะไรก็ค่อยว่ากัน
ค่ะ
ช่วง
อืม
ที่ขยับต่อกันอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ควรจะเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนาะตอนที่มีการการต่อการรื้อนะคะเพราะว่า
ให้เรียบร้อยก่อน
ตั้งครรภ์แล้ว เดี๋ยวเด็กจะได้รับผลกระทบ อืมรอทำให้เรียบร้อยแล้วย้ายเข้าทีเดียว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จทั้งหมดแล้วค่อยย้ายเข้ามา
ได้
อืม
อือฮึ
เตียงเนี่ย ถ้าวางแล้ว ถ้าถ้าวางแล้วให้เข้าที่เลย ถ้าใช้เตียงแล้วไม่เลื่อนแล้วนะ ไม่เลื่อนไม่กวาดใต้เตียงนะคะ
ค่ะ ไม่กวาดใต้เตียงค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะไป
ลาท่านอาจารย์
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ครับ
คุณต้องเอ่อ
ค่ะ
คุณผู้ชายต้องระวังตัวนะ
ครับ
อืม
เอาไปเอง
ความเป็นสองเนี่ย
ครับ
มันทำให้เรามีปัญหาอุปสรรคแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเอ่ออาจจะมีเรื่องติดขัดเป็นระยะระยะ
ครับ
อืม เพราะนั้นเข้มงวดเนี่ยเข้มงวดดูถ้าแบบมันเกิดมีเนี่ยแสดงว่าฮวงจุ้ยข้างในเนี่ย เลื่อนนะ
อืมให้สังเกต
นะเพราะนี่กัน นี่ก็ทำกันเอาไว้ให้ อืมนะไอ้ร้อนร้อน
ฮะ
ตื่นตื่น
เมื่อคืน เมื่อคืนได้ ได้เนี่ย รับรายงานจากไอ้นัดเขาอะ
ครับ
ไอ้ที่อะไรวะคลินิก
พยาบาลที่เมืองกาญครับ
คลิ
อ่า
พยาบาลที่เมืองกาญครับ
ค่ะ
ไทย
พยาบาล
กาญจนบุรี
เมืองกาญนะครับ
ที่
ค่ะ
เออ
ชายแดน
ไอ้ที่เป็นห้องแถวสามห้องสี่ห้องเนี่ย
ครับ
ห้าห้องครับ
ค่ะค่ะ
เมื่อคนไข้มันมาจากไหนทุกคืนทุกคืน
ว่า อืม
เออข้ามฟากแน่เลยอยู่ชายแดน
อืม
แล้วมันแล้วมันจะหายไปทุกตอนตี
ไง
ตอนเช้าอะครับ
สามตีสี่ใช่ไหมคะ ไอ้คนไข้เนี่ย
ไม่รู้ก็คนไข้ คนไข้มากลางคืนคิวแน่นเลย
เออเออ
เอ้ ย
เขา
มามาจากบางบทครับ
เขาขยายคลินิกเป็นสี่แห่งแล้วนะ
บางบทมาจากบางบท
นั่งกับที่เราไปทำอะ
ครับ
มิถุนาครับ
เอาเงินมาให้พยาบาลอะ
อืม
เออ
มาตอนนี้มาเยอะเงินมาเยอะ
ครับ
เน้นมาตอนกลางคืน
ก็มามันถือว่าเอ๊ะไอ้คนไข้มันมาแต่เฉพาะกลางคืน
อืม
เพราะนึกขึ้นได้ข้างหลังเขามีเจดีย์ที่อยู่กลางหลัง
ใช
ค่รับ
ใช่ครับ
บางบท
เออ
อยู่ที่เนินเขาฮะ
ใช่ค่ะ ข้ามเขาตะนาวศรีมาก็ถึงละ
อืม
ก็ดี เอาเอาเอาไว้ก่อน ตุนไว้บอกเขา
ได้ครับ ครับ
อืม แล้วไอ้ไอ้พ่อแม่ลูกสี่คน
เอาเขาอยากได้ลูกชายคนโตอะครับ ที่เป็นหมายเลขสองนะครับอาจารย์
เออ
เพราะว่าเขาอาจารย์บอกเขาว่าเป็นอาจารย์เป็นห่วงเขาอะครับ
นั่นแหละ
แล้วตั้งแต่ต้นต้นปีนี้
ใช่ ก็เหมือนกันนะไอ้ที่เพิ่งทักไปเนี่ยคนหมายเลขสองเนี่ย
นะตั้งต้นปีมันนี่มีเรื่องเยอะเลยครับ
แหม่ปกติไม่คุยกันนะ
ก็ไม่ค่อยได้คุยส่ง
อะไร
อ๋อเปล่าค่ะเปล่า
เปล่า เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตมา
อ๋อ
แต่เขาเมื่อคืนเพิ่งส่งให้อาจารย์เลือก
อ่าฮะ
แล้วเอาลูก
อืม ก็เอาเอาตามนั้นนะดูสองดูว่าตรงไหนมัน
ตามมีตรงไหนมีที่ได้ทำได้ตรงนั้นนะครับ
มีเอ่อตอนนี้มันต้องดูว่ามีที่ไหม
ครับ
แต่ว่ามันก็ดีสำรองไว้สำหรับสี่คนแหละ
ครับ
พ่อแม่ลูกได้พร้อมกันหมด
ครับ
เออ บอกกันแล้วยัง
บอกแล้วครับ
โอเค
ครับ
อะไปละ
สวัสดีครับ
ครับขอ
ค่ะแข็งแรง
ครับ
บารมี
ไวๆนะคะอาจารย์
ขอบารมีหลวงปู่ใหญ่เมตตาดูแลอาจารย์ครับ
ครับ ต้องเรียกใหม่ละลูกศิษย์มหาเศรษฐี
โอ้ย โอ้
นะ
ย
ดูที่สามเดือนสามเดือนสามเดือนเป็นไปตามนั้น
ครับ
เอบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับสาธุครับ
ค่ะ